ก่อนนอนทุกคืนนะคะ เด็กๆของเราเนี่ยจะต้องทำการแปรงฟันก่อน ตอนนี้เด็กๆยอมให้แปรงฟันแล้วและสนุกกับการแปรงฟันมากเลยทั้งสองคน คือไม่รู้อยากแปรงฟันหรืออยากกินยาสีฟันกันแน่นะคะ เนี่ยเด็กๆเตรียมมารอต่อคิวเลย เลียแปรงสีฟันนึกว่ามียาสีฟันอยู่แต่ยังค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มการแปรงฟันแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังแปรงฟันให้ไข่หวาน ตอนนี้เด็กๆเริ่มยอม ฮันนาก็อยากจะมาแปรงฟันด้วย ตอนนี้เริ่มแปรงเข้าฟันกรามได้แล้ว ขัดขัดถูถูแต่ถ้าเกิดยาสีฟันหมดแล้วเนี่ย แม่ต้องพยายามเติมเข้าไปนะคะ เพื่อที่ว่าให้ มียาสีฟันและเขายอมอ้าปากให้เราแปรงค่ะ ค่ะ แล้วก็แปรงกันต่อไป ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็มาแต่งตัวค่ะ เตรียมตัวที่จะเข้านอน กลางคืนเด็กๆนอนห้องแอร์นะคะ ก็ต้องใส่เสื้อให้หน้าอกอุ่นๆไว้ จะได้ไม่เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ เป็นหวัด เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไข่หวานจะใส่เสื้อง่ายหน่อย เนี่ยแป๊บเดียวใส่ได้ละ แต่ส่วนฮันนาเห็นเสื้อปุ๊บ วิ่งหนีค่ะ ไม่ยอมใส่ แต่ท้ายสุดยังไงก็ต้องจับโดนใส่ จนได้อยู่ดีนะคะ แม่ตามกันทุกคืนค่ะ อย่างเงี้ย พอใส่เสร็จแล้ว สบายตัว เดินขึ้นไปนอนบนที่นอน ส่วนไข่หวานนั้นจะขอขึ้นเตียงอย่างเดียวเลย เพราะเขารู้ว่าถ้าใส่เสื้อแล้วเขาต้องได้ขึ้นนอนเตียง Good night ค่ะ